ถ้ามาเก็ตโฮสเต็
พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเนาะ เซ็นทรัลเวิลด์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเซ็นทรัลเวิลด์ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มา ใจกลางเมืองเลยเนาะพี่น้องเอ้ยหลายฟ้าหลายปีแล้ว สี่ห้า ปีแล้วที่บ่เตียงบ่ได้มายืนในจุดจุดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะป้า โซก็ถือว่า สวยสดงดงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยงามหูงามตาขนาดสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิมาฮอดรถติดบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะรถก็จอดไว้ทั้ง อ่าลุ่มผู้พี่น้องเอ้ยสั้นใต้ดินผู้ บาจารย์ สบายดีพี่น้องแน่ อ่าโตพี่น้องเอ้ย
สบายดี พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเนาะ
บ่ได้มาเห็น
มา แก้วเก่า
เป็นรถ
แก้วเก่า
แนวเก่าพี่น้องเอ้ยพูดแหละเดี๋ยวว่าจะสิพาไปหมู่เฮ็ดงาน
อ่าอยู่พัฒนัมเนาะทางบาจัน นี่
ห่าง
พี่น้องเอ้ยบ่เตียงบ่เตียงขายลูกชิ้นแต่ก่อนอยู่นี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 ่
พวกไม้
อยู่อยู่กกตีนเป็ด
พวกติด
เห็นบ่
แม่นเราติดเป็ด
เห็นบ่ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่หมองนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เลย ขายให้คนรอขึ้นรถมุงรถมีบ่จันเลยแต่ก่อนนี่
แม่
ที่มีสองจุดบอลี่ขายอยู่บงหัน
แม่
แล้วก็บอดีขายอยู่ใช่ก็อยู่พุ่นบ่
แม่
อ่าสามหม่องแต่ก่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เปลี่ยนแปลงหลายเติบเนาะพอบ่ได้มาสี่ห้าปีแล้ว อ่าพี่น้องเอ้ยห้างก็เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ตึกก็เพิ่มขึ้นอีก
แล้วก็มาร์เก็ตเนาะมาร์เก็ตเกิดใหม่อันนั้นก็พี่น้องเอ้ยอาจจะเปิด
อืม
สองพันสิบเก้า
โอ้พอดีช่วงโควิดเลย
ช่วงโควิด
อ่า
เงียบ ช่วงแรกๆ
โดยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยได้มื้อนี้บ่จัน
ยังเลยนี่พี่น้องเอ้ย
เจ้าสิพาข่อยไปกินหยังมื้อนี้นะ
เออ
อยู่ประตูน้ำนี่มีเอ่อ
ว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าอยากแบบได้เหรอ
ฮะ
ของมันไกล
อยากแบบมาทั้งที่แล้วก็
มุนกล้องกล้องแล้วบ่
ทั้ง ทั้ง ทั้งมีเอื้อยหักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ให้กินแนวแซ่บๆสักบาทเพิ่นฝากเงินมาให้อยู่แต่ว่ามีงบ
บ่
สองพัน บาทได้บ่ให้เกินหั่นได้
โอ้เดือเรือซะพี่น้องเอ้ยเรือ
เหลือบ่ ไปว่ากินแบบบุฟฟงบุฟเฟ่หยังก็ได้เพิ่นว่าจัดไปเลยน้องว่าซั่น
เดี๋ยวค่อยจัดการให้
พาข่อยไปกินนี่เด้อ
อ๋อมันอยู่
มันมีหยังในแถวนี้
วิกซี่พุ่นแหล้วแต่เก่า
โอ
เป็นในวิกซี่พุ่น
้ อ่าๆแต่ว่าก่อนเฮาจะไปฮอดพุ่นเฮาไปเลาะห้างก่อนเนาะ
เป็นแบบ แม่นเข้าไปเลาะ
ไปเลาะเบิ่งก่อนพาพี่พาน้องไปซุ่ม
เลาะส้มกัน
อ่าผู้ใดบ่ได้มาก็เบิ่งผ่านคลิปบ่เตียงและบ่จันก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าว่ามันมีอย่างนี้อ่าอยู่ในในห้างเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเซ็นทรัลหรือว่าเซ็นทรัลเนาะ
เซ็นทรัล
อ่าว่าอีกแบบนึงกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ยพี่น้อง
ใจกลางเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ใจกลางเมืองเลย
เจ้าโวเจ้าโวเจ้าโว
ศูนย์ เนาะ ศูนย์เซ็นทรัลเวิลด์ โอ้ย
ว่าเป็นห่างระดับหนึ่ง
ว้าว ห้างอันดับหนึ่งเนาะของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เลยเนาะของพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใหญ่ที่สุดแล้ว
เอ้ยชื่อออกมาบุ้ยไผจักนี่
อ่า
หลายเติบพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เออ
ถือว่าอยู่ในป่าในในเขา
เลย
พอสมควรอยู่เนาะถ้าผู้ใดบ่ฮู้นะ อ่าขึ้นชื่อว่าเซ็นทรัลเวิลด์นี่ฮู้เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เหือออกบัดที่นี่พี่น้องเลย
ฮ้อนได้บัดนี้เนาะ
มีเหืออะไรข่อยก็ได้
ฮ้อนเลย ไปเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปาโต ปา โตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่เตียงก็มามามา มาเริ่มต้นอยู่เทิงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนค้าเข้า
ศูนย์อาหาร
แม่นอยู่ศูนย์อาหาร สมว่ามักกินดีๆเนาะ อ่ามาเริ่มอยู่นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าครบไปเลยผูกพี่น้องเลย
มีหยังอันบ่จันบ้านเพิ่นก็อยู่เสาเฮือนก็มี มีโทรทัศน์เนาะ อืม พี่น้องเอ้ยโอ
หกเส้น้เนาะ
ย นี่แต่แน่กินได้อยากเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยพอดีบ่เตียงก็สิ
เนี่ยแซ่บๆเบิด
ตอนเมื่อขึ้นมานี่บ่จันทายตั้งแต่ลุ่มขึ้นมาเทิงให้พี่ให้น้องเบิ่ง
โดย
บัดนี้บ่เตียงสิมาเริ่มต้นตั้งแต่ ตั้งแต่ยอดฮอดหาหากหารากคนใดพี่น้องเอ้ยไป
เอาไปที่นี่
อ่า
ไป
อยู่ชั้นยังบ่จัน
นี่สั้นหก
ชั้นหกโอเค ชั้นหกชั้นหก อ่าที่โทพี่น้องเอ้ยแนวกินแนวยาก อ่าของฝากของต้อน แต่ว่าเฮาสิซื้อของต้อนแบบแนวแนวแนวกินนี่เมื่อยากยากอยู่เพราะว่าเฮาหลายมื้อเพื่อจะได้เมื่อ
ยากอยู่
พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอ้ยเนาะมีแต่แนวอ้วนๆนั่นบ่ไหวดอก อ้วนบ่พอแพงพร้อม โอ้ อ่าตัวเงินนี่แหละสำคัญพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่ามันยังใช่นี่คาซีปะงางอยู่ว่าจัน
เฮ้ย
นี่ดิ
ไก่
รับส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผู้ใด
โอ้โยโยโย
เอา เบิ่งนี้ขนาดเขาเบิ่งซื้อป้ายมันยังคู่แล้ว
โอ้ ป้ายมันยังมาต้อนรับ
ป้ายมันยังบ่ต้อนรับเฮาเลยยังเธอจะว่าสิกิน
โดย ใส่อะไรบัตรที่นี่
อ๋ออยู่อยู่สั้นนี่มีแต่โซนอาหาร
นี่โซนของกิน
มันยังบ่จัน อ๋อโซเป็ดอันนี้ก็ได้
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งโอ้ยเช้าแบบนี้นะ เนาะไหวอันนี้นะ อืม เย็นนี่พี่น้องเอ้ยขึ้นมาเทิงๆ
เย็นเย็นจนหนาว
เย็นสบายเนาะย่างบนมือก็พอย่างอยู่แบบนี้นะ โอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็มีคือกันเด้ มัน
มันมันแก้ว
มันแก้ว อ่าพี่น้องเอ้ยยังกล่อมก็เลยแบบนี้เนาะ
ใส่มาลองชิมยุมันแก้วว่าเตียง
บ่ แบบนี้คงสิบ่แพงปานใดเนาะ อ่า
ฮัลโหล
หัวจักบาทครับมันแก้วนี่
มันมันเกี่ยวหัวเท่าไหร่
<laughs>
ชิ้นละห้าสิบบาท
ขีดขีดละ
ขีดละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทฟังรู้เรื่องอยู่ปะ ฟังลาวรู้เรื่องไหม ไม่รู้เลยเอาไทยใช่ไหม
โมโหเนาะ เดี๋ยวค่อยชี้อันเว้าเล่าใส่ได้สะ
อ่า เนาะ อ่าอันอันอันนี้คืออะไรเขาเรียกอะไร
จะเป็นมันมันผสมแป้งค่ะ
มันผสมแป้ง ลองลองชิมดูได้ไหม
ซื้อค่ะ
ได้ ชิ้นเท่าไหร่
แต่ต้องจ่ายตังค์
อันนี้ได้สะ
อ๋อชิมชิมฟรีไม่ได้เนาะ
กระลอมเคลมขึ้นมาขามข้องแทน
อืมไม่ชิ้นเท่าไหร่นะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท สองชิ้นหกสิบได้ไหม ได้ด้วยนะ
โอ้ยใจดีจังเลยขอบคุณครับ
ใจดีได้พี่น้องเลย ขอบคุณ <laughs> ลองเบิ่งบ่อาจารย์
เอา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 ชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ว่าเตียง
ลองอ่า
ขออยากลองตัวนี้นะขลอมเคลม
เดี๋ยวลองอันนี้บ่ลองอันนี้ก็ลองอันนี้อันนี้ก็ได้สิ
คือมาขามข้องใช่ไหมพี่น้อง
มา
มากะมาคำคล้อง
มาขามป้อม
อันนี้อันนี้กล่องเท่าไหร่นะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เอาไม่จิ้มเนี่ยเจ้าก็จับโลดโอ้ย
มาไม่จิ้ม
เนาะ
อืม
โอ้
อืม
เบิ่งจะก็จับเอาเลย
อืม
จับเดะ ขำคล้อง
อืม
เขาเรียกอะไรครับ
ไข่เต่าค่ะ
ไข่เต่า
ไข่เต่าอืม
ไข่เต่าไปที่นี่
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไข่เต่ามันเป็นอย่างนี้
ไข่ ไข่เต่าใช่ท่านเวอร์ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
อืม เอามาตุน อืม
อืม
คลอกอะไรก็แซ่บดูเนาะ
ครับ
อืม
เจ้าเฮ็ดเองเลยบอก ทำเองเลยไหม
นี่ทำเองเหรอ นี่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 
อืม
พี่น้องเลยอืม
ล่อเองเลย ครับ
มียังฉันนะ คลูคลีนะ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อ
แซ่บน้ำมะขามไอ้มะคล้องเจ้านี่เนาะ
ื ม
โอ้ เกือบลงคอ
ให้มาตุนกินเนี่ย
มาลำคล้องเจ้านี่
อืม
เอาอีกบ่เอาอีกบ่
เออ พอแล้วพอแล้ว
ฮะพอละ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ สี่สิบเนาะ ครับผม ไป บ่ซิมบ่นี่
ย่าแล้ว
ยาอะไร
อิ่มละ
<laughs> ขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ไป
ขายได้ดีเด้อ ขาย
มียังจะทั้งนี่พี่น้องไอ้บาททีนี่ โอ้ยเมื่อยเลยเนาะเห็นเนี่ยกินนี่อดบ่ได้อีกเลย
มีแต่มีแต่กินหมดดิ
บาจันเลย อืม
นี่คนเนมมาเตียงเลย
หืม
คนเนม
เนี่ยเฮานี่
เนมเฮา
เอา
เนมกระเป๋าข่อยจัก
เนาะ
กระเป๋าข่อยขาดเนม
อืมเอาบ่บ้าบินนี่ โตเกียว
ขนมโตเกียว
บ่แม่นเอาบ่ ลองมึงบ่
ญี่ปุ่นเลยเนาะ
หึ
อืม
แม่นบ่
แม่น
โทษนะครับขายยังไงเหรอครับผม
กล่องเล็กหกสิบกล่องใหญ่ร้อยยี่สิบ
โอ้ยเอากล่องละหกสิบก็พอแล้วเนาะลองเบิ่งเนาะ หกเอากล่องหนึ่งกล่องหกสิบครับ ตายครับบัดเห็นหยังก็มี มีแต่อยากลองพี่น้องเลย
โอ้
พี่อันนี้ก็โคโลเคเลอยู่โอ้ย เอาเอามาอุ่นพร้อม
อืมต้องอุ่นก่อน
อืม
ขนมโตเกียว
หกสิบบาทตอนตอน
ขนมญี่ปุ่น
ตอนละ สิบบาท หรือว่าชิ้นละสิบบาท
อืม
พี่น้องเลย
เอาใช้นี่ก็ได้ครับ
เอาใส่ใส่นี้ก็ได้ ไม่เป็นไรใส่นี้ก็ได้ครับผม
<laughs>
ใหม่ดิ
ประหยัดดี อ๋อ
เพิ่นก็เฮ็ดเป็นนะเพิ่นก็เนาะ
แม่น
โอ้ผู้ชายก็เก่งนะพี่น้อง
ครับผม
หกสิบเนาะ
ชิมได้บ่นี่ชิมได้บ่
ครับผม ครับผม
ชิมได้เนาะ
อ่ะประตู
ห่อนๆเลย
ตะกล้องตะกล้อง
โอ้โอ้อืม
ห่อนไส
ครั้งแรกที่ลองขนมโตเกียวพี่น้องเลย
อุ้ย อืม
หอมหวานมัน
กรอบนอกนุ่มใน
อืม ขนมโตเกียวเคี้ยวเคี้ยวไปก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อืม
ครับ
หอมหวานมัน
อืม ครับดี
เอา
ฮะ
ยังบาทนี่
มียังบาทอยู่ คือว่าสามรสชาติ
เออ
สามมีคั่วบ่
ถามไม่กว่า
ใช่ค่ะ ไข่ใส่ไส้อะ
ยังบาทนี่
อืม
ขนมไข่
ใช่
ใคร
อืม
ตายคักบัก
มีโทษเจ้า
นี่จะกินก็กิน ขายยังไงเหรอครับ
ค่ะหนึ่งกล่องเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
อืม
หนึ่งกล่องลูกค้าสามารถเลือกได้สามรสชาติ
มีให้ชิมไหม
อ๋อหมดแล้ว
ซื้อ
หมดแล้ว อืมพี่น้องเลยมันมันมันเป็นยังไงนะครับ
มันจะเอ่อมันจะมีไส้ข้างในค่ะมันจะรสชาติเหมือน
ฮัลโหล
ใช่จะตามนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
อืมอ๋อใช่นี้รวมรวมเข้าไปอยู่ข้างในเลย
้ อืม
เออขนมจะเป็นหน้าตาแบบนี้
ถ้าลูกค้าอยากได้รสชีสก็จะใส่ชีสเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
โอ้
อืม มามาลองลองดูก็ได้ กล่องหนึ่ง
ว้าวเลย
หกหกสิ้นเจ็ดสิบเก้าบาท
หืม
ลูกค้าเลือกรสชาติ
เขาเรียกอะไรสามไส้
ใช่ค่ะ
เอารวมกันได้ไหม
หนึ่งกล่องเลือกได้สามไส้ให้หนูค้าให้เลยใช่ไหมคะ
ขายให้เลยก็ได้เนาะ
ไม่เป็นไรเอายังไงก็เอามาเลย
ได้
คิดว่าแม่แม่ค้าอยากให้ผมชิมนั่นแหละเอามาให้ผมเลย
ได้ตัวได้ขายบุรีเลยครับมาให้ผมชิมเนอะ
เอ้า แม่
เนาะ
เฮ้ย สร้างว่าใช่
ก็ได้
อ้าวบ่ได้พ่อ
บ่ได้เด้
อย่าบอกว่าเจอคนลาวคือกันอีกบ่แห้งแล้วเนาะ
เนาะ
เจ้าคนลาวหรือคนไทย
คนไทย
คนไทยหมดเลยเนาะโอเค
ลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอีสาน
ครึ่งอีสานโอ้ย
อ๋ออีสานอีสานกับไทย มาเด้อครับ
เออ
แซ่บๆ โอ้เพิ่นใส่ช็อกโกแลตนำ
ใช่ ไส้ไส้เราจะใส่ให้แบบเน้นแหละ
อืมใส่แบบ ใส่เน้นๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยมีแต่แนวอ้วนๆพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ ตายคัก
เมื่อนี่คอยว่ายัน
กิ่งเมื่อเลยแท้ๆบัด
อร่อยมากค่ะเดี๋ยวลูกค้าก็จะได้กลับมาใหม่มาซื้ออีกรอบ
ผมให้ผมข้ามโขงมาเลยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
นั่งเรือข้ามโขงมามาซื้ออีกรอบเลย
ข้างคลองแสนแสบนี่ใครอยู่เด้เนาะความน้ำโขงไหวแล้วข่อย
ไก่หมดดิมุกลาน
เมือง
นี่กะ ขับรถจนขาล่านะค่อยนี่
เมือง
รู้ไหมผมผมมาในหกเกือบเจ็ดร้อยกิโลเนี่ยมากินเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
นี่ ผมถ่ายขอถ่ายอันว่าสเก็ตสเก็ตภาพได้บ่
จะคิดว่า
สเก็ตภาพให้เมียเบิ่งนี่นะ เดี๋ยวขอสเก็ต
อาจารย์อยากถ่ายรูปบ่
สเก็ตภาพก่อนนิดนึง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ โอ้
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมเนี่ย อ๋อคิดว่า พร้อมชิมเลยจะจิ้มเลย
อ๋อโอเค รายงานก่อน
สเก็ตภาพ
เก็ตภาพ
ตายพี่น้องบ่ได้กินข้าวดอกมื้อนี้
มัน
อิ่มแล้ว
มันถึงบันนี่เพิ่นบ่
สามนาทีค่ะ
อ๋อสามนาที
อ่ะก็ได้ฮะห้าสิบวิ
สามรสชาติเลยนะคะ
ฮะ อะไรนะ
ได้สามรสชาติมาจากของ
ครับผม
อ๋อ
สามรสชาติ มีสาม
กล่อง จะได้สามรส
สามคนขายกับสามรสชาติอันนี้รสชาติอีสาน อันนี้
อันนี้
ภาคใต้นี่
นี่ภาคเหนือ อ้าวไหนภาคกลางนะ <laughs> ต้องภาคกลางมันต้องมีพี่น้องเอ้ยอ๋อนี่นี่เชียงใหม่เชียงไฮ้เนาะ อันนี้อ๋ออีสานอันนี้ จังหวัดใดอีสาน หนองคาย
อ๋อ
บกไก่บกไก่เพราะไก่บินตก
เนาะ
อืม
เวียงจันทร์
อ๋อครับผม เขาอยู่สวรรณเขต มุกดาหารใช่แต่มุกดาหารบัดนี้
ตรงข้ามกับมุกดาหาร
บ่มีบ่
มีเลยโอ้ยพี่น้องนี่เนาะ
โอ้กินตัวนี้บัด ห่อนข้อบาดที่นี่
อือพอแล้ว
หมักข้าว
ไม่ไหวแล้ว
เปล่า
หวยเป็นเพิ่นนอนรับเลยบ่
พวกเพิ่นตื่นเนี่ยจ้ะ
เนาะ ก็น่าตื่นแท้ คือไปกลัวไว้เลยเพิ่นนอนรับแล้วบ่ เนาะ
เจ้าก็รอมาจันเนาะ
เอ้ย
แป๊บหนึ่งแล้วประตูเด้อ รอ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 เพิ่นก่อนแป๊บหนึ่ง
รอรอให้ชุกเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เอาไปชั่งจิ้มเพิ่นบาดที่นี่
อ๋อตีตีตีกา
ประทับตาบ่
อ๋อประทับตาดิ
โอ้เอาไม้แซงอีกโอ้ย
ทั้งเสียบทั้งแท่ง โอ
ร้อย
กว่าสิได้กินนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ
้ย แม่น
ใช้เวลาเป็นอย่างไรหนึ่ง ประมาณสามนาที
ประมาณสามนาทีได้
ให้ระบาดที่นี่ ลองมาก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อลองมาก่อนพี่น้องเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ไข่ในตา
โอ้เพิ่นซ่อมนะ
ใช้คือสแกนบ่ได้ ทำไม มันสแกนบ่ได้ เด้เนาะได้ได้
ได้กินกับเพิ่นอยู่นอก
เจ็ดสิบเก้าเนาะ
โอเค ขอไข่ในเตา
ในเตาค่ะ
นะ ในเตาในเตา เอาเตียงขอไข่ในเตา
แม่นบ่ละไปนะ
อ่ะ
ขอไข่ในเตาบ่
ขอไข่ในเตา
ขอไข่
ไหน
หนึ่งกล่องเลือกได้สามรสชาติค่ะ
มาเด้อแซ่บ
ใช้ใช้บ่พอใส่ถุงก็ได้ขอยสิซิมเบิ่งนี่ โอ้ย เดี๋ยวซิมดูไม่อร่อยแล้วก็คืนเลย เอาเรียบร้อยเว้าเผาเว้ารัดเลยพี่น้องบัดนี้เนาะ
ใส่ แท่งเพิ่นรถเป็นหยัง
สายแท่งบ่เจ้า
<laughs>
หนึ่งกล่องเลือกได้สามรสชาติเลยค่ะ
โอ้ยยันแต่มันลวกปากอะไรพี่น้องเลย
ส้มสีฮ้อนแท้นี่เนาะ
มาแต่เตาไม่ไหม้เจ้า
หนึ่งกล่องเลือกได้สามรสชาติเลยนะคะ
มา
ขอไข่
ขอไข่ในเตา เข้าปากแล้วพี่น้อง
นี่ไหน
มิจีรี
ยังหมู
เมื่อกี้
โอ้ยังหมู
ลองลองมาอีกลองลองมาอีก
เอาอีก
โอ้
อืม
ฮอด
อายทวนทวนอยู่
คนกุ้มๆเลยพี่
อืม ครับ
อืม
ช็อกโกแลตเนาะ
มันเป็นช็อกโกแลตเนาะ
สัก
อร่อยครับ
โอ้
แต่ทำไมมันสีเค็มๆนิดนึงอ่ะ อันนี้เอาไข่เค็ม <laughs> ก็ว่าอยู่สีเค็มๆพี่น้องเนาะ
โอ้ฮอด
อืม
ยังอ่ะจัด
ฮ่าฮ่า
โอ้ยเนาะเจ้าเนาะ
มาพี่น้องเลย อืม
อ่อนยังไงเนาะมันหมาดเนาะ
อืม
ยังไงบ่เตียง เบิดตอนหนึ่งอะเนี่ยเจ้าเข่าเบิดรูปเนาะ
อ๋อห่อนแห้งหัวเตียง
ลิ้นตายแล้ว ลิ้นหมาดเลยค่อยวะ
มีน้ำบ่
เบิดลูกเลยมันยังแซ่บ
โอ้ยบ่ไหวได้พอเตียง
วิธีกินฮะน่ะ
ฮะ
เบิดลูกเลย
แม่นบ่
บวบเลย โอ้ เป็นอะไรมาตัว
เจ้าเก่งข่อยดิ
อะไร เว้ยมันแซ่บน้ำตาแตกเลยเหรอ
น้ำตาจนไหล เจ้าเย็นเรื่องมันนานเนาะฮ้อนลิ้นลง้ในปากข่อย
โอ ไข่ลวกปาก น่าจะ
เอ้า
บ่แต่ก็แซ่บได้
แซ่บอยู่
กินอีกกินอีกกินอีกอันนี้เอาคืนเพิ่น
ฝากกินนะครับ
ขอขอขอคืนครับ
ครับ
อ่าช่วยกันครับขอบคุณมากๆนะครับอร่อยมากเลย <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้โปรโมทแป๊บนึงก็ได้อ่ะ
หมดร้าน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อ่านเลย ว่า
ของไข่ในเตา
โอเค
อยู่ลาวใช่ไหมคะ
อ่ะใช่อยู่ลาวอ่ะเผื่อว่ามี เอฟซี
ค่ะถ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางลาวเด้อถ้าถ้ามาเที่ยวอยู่ไทยก็ฝากร้านในเด้อจ้าขอไข่ในเตาค่ะ
หันไปทางโน้น
อยู่ไสอยู่ไส
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่
สาขานี้อยู่ที่เอ่อเซ็นเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะแต่ว่าอยู่นี่อยู่แค่หกวัน
อ๋อ
ร้านหลักจะอยู่ที่จอร์จแฟร์แดนเนรมิตค่ะ
ที่ไหนนะ
จอร์จแฟร์แดนเนรมิต
อ๋อโอเค
ค่ะ
ถ้า มาไม่ถูกมีเบอร์ติดต่อไหม
เบอร์ติดต่อด้านหน้านี้เลยค่ะ
ติดต่อ ด้านหน้า
นี่เลย
เนี่ย
โอ้ยโปรโมทให้เพิ่นบักอย่างคักเลยพี่น้องเนาะ อ่ะ ถ้า มาไม่ถูก ถ้ามาบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อติดต่อมาเบอร์นี้ว่าซั่น อ่าเนาะ แม่ค้าใจดี พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอัธยาศัยดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ ถ้าสมมุติว่ามามาอ่าวันสองวันนี้ก็ยังอยู่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ชั้นหกเนาะชั้นหกหรือชั้นห้า
ชั้นหก
ชั้นหกโอเคอยู่ชั้นเวิลด์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พันหก
โอเคไปกันเด้อบัดนี้เด้อโด
นี่ครับสบายด
ยเฮ้ยสีบายดีพ่องนี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปไป อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ สูงลิบลิ่วเลยโอ้โต
โอ้ยสูงแท้นี่
พี่น้องเอ้ย จักยังปิ้นของแข้งของแข้งอยู่พุ่นน่ะเนาะ อ่าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ยับเข้ามาไม่ย่านเด้
<laughs> โอ้ย คักคักคักพี่น้องเอ้ยเย็นจะจ้อย ไปพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ อ่า ถามเพิ่นมีอยู่บ่
มีบ่เนาะ
อืมโทษนะครับ มีมีไม้กันสั่นไหม มีเนาะอยู่ด้านในเลยเนาะโอเค
อ่าโถ่
อืมพี่น้องเห็นเนาะ
อยากได้ไม้กันสั่น
ไม้กันสั่นให้
ให้เมีย
เมียบ่จันพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ อืมพวกระบบกล้องเกิ้งมีเบิดพี่น้องเลย เนาะ
ใช้ระบาดที่นี่ อ๋อโดน
ทางใดเด้เนาะ
เตียง
พี่น้องเอ้ยมีแต่อันคักๆโลน โทษนะครับมีไม้กันสั่นแบบนี้ไหมครับผม อ๋อโอเคโทษนู่นพี่น้องเอ้ย อ่าโทษ
อ่ากล้อง
ขาตั้งกล้องก็รุ่นรุ่นแบบว่า
โอ้หนักแท้
นักได้ของเท่ได้ว่าจันได้เป็นเล็กได้
เป็นกล้องได้เนาะ
โอ้
นี่เด้บ่จัน
อืมแบบเดียวกันเลยบ่
แม่น
ยี่ห้อเดียวกันเลย
อืม ดี เจ ไอ นี่ โอ เอ็ม หก นี่นี่ก็ โอ เอ็ม หก คือกันเนาะแต่เป็นสีขาว
สี่พันกว่า
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าพันซะ
อื
พี่น้องเนาะ
ม
ปัดโธอันนี้ไม่กันสั่นกล้อง
อ๋อสำหรับพวกนำเพิ่นถ่ายคลิป
เอาในกล้อง อ่า ว้าโธ เพลงเนาะ
ห้าพันเนาะว่าไง
ห้าพันซะ ตีใช่ห้าพันเลยพี่น้องเลย เพลงถือ อืม เพลงเพลงเพลง ไปทำไมพี่น้องเลยเพลงเนาะ
เอง
บ่ไหว นี่อันเป็นเพลงห้าพันหกพันเป็นหมื่นพี่น้อง
โอ้แต่สิมีแต่สิบอกทางเมียนั่นแหละ
บอกเมียวันเพลง
เองกดยังไง
เห็นมันสั่นไปนี่เลยเนาะจับโทรศัพท์เอาสิแหละ ไปทำไมพี่น้องไงบ่เตียงกับสิคอโต ลงไปอันน่ะไปลิ้นน้ำมูก่อนบัดนี้เนาะทั้งน้องชายเบา จัน channel เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นผู้ขายข้าวอยู่ทั้งแถวๆห้างปฏิน้ำพุ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เลย
เดี๋ยวก็สิไปแล้วหม่องได้บ่อนอยู่ก็ติดตามเบิ่งติดตามชมน้องกันแต่ว่าคลิปนี้เฮาสิจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งคร่าวๆก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ถือว่า
โดย
รอบนมือก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลแฮงเนาะดีใจมื้อนี้ได้มาอ่าใจกลางเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไป
แม่น โดย
ใจดีก็แวะมาหาได้เด้อพี่น้องเอ้ยข้าวมันไก่จักจานก็เอาดอกเนาะ เอาขอบขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาอยู่แถวนี้เบิดมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเฮาอยู่แถวรังสิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อฮื้อ หรือว่ามื้อตอนเช้าวัน อาทิตย์บ่เตียงสิไป วัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบปทุมธานีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยากเจอบ่เตียงในทีมงานบ่จันบ่ตูนก็ไปหาอยู่พุ่นได้พ่อแม่พี่น้องเนาะไปใส่บาตรหยาดน้ำ
โดย
แล้วก็ อ่าไปทำบุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปกราบพระอาจารย์ไปนั่งฟังธรรมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้สงบจิตสงบใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาสองสามคนขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย